สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดอ่า น้ำยาขนมจีนปลากระป๋องมีน้องเพิ่นเพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้เบิ่งใหม่แน่เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแนวว่าซั่นก็สิเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งใหม่แบบ แบบ เอาแบบเร็วๆนะพี่น้องค่ะแบบเร็วก็คือ เอาต้มเอาบ่ได้ขัวได้จี้นะคะปกติบ้านเฮาก็ต้องไปเผาไฟพุ่นละพวกจังซี่ เอาไปต้มเลยค่ะมีหยังมีอ่ากระชายเอ่ยกระชายขิง หอมแดงกระเทียมข่านะคะแล้วก็ใบมะกรูด ใบกรูดเอาใส่ที่หลังดอกตะไคร้พริกแดง เพื่อเพิ่มสีสันนะจ๊ะ ถ้าพริกแดงหน่วยใหญ่ๆแห้งสีนี่ห้องสีงามจ้ะสีน้ำยาเฮา เดี๋ยวเอาไปต้มกันจ้ะ ต้มลงไปเลยนะคะถ้าเป็นพวกเซฟพวกปลานุ่งปลานิ่นกับปลานิ่นเอาปลาเป็นปลาเอาต้มไปพร้อมกันเลยกับพี่น้องครับเอาปลาปลาดงปลาแดกใส่อันนี้เป็นปลากระป๋องหรือไม่ได้ใส่ปลาพร้อมต้มเอานี้มันนั่น นั่นก่อน จะมาตำจ้ะ ต้มมันได้ที่ผลจานมันเปื่อย อันนี้จะซุปทุบใส่เป็นหัวน้ำจ้ะ บาดเท่ามันต้องไปเผาแล้วก็ทุบเป๊ะๆเนาะ มันก็ทุบไว้ ตามไฟรู้แล้วรู้แล้ว ต้มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่น้องกาว่ากระชายกับพวกนี้มัน สุกนั่นจังน้อยก็เอามาปั่นผู้ใดมีเครื่องปั่นกับปั่นได้เลยค่ะอ่าหรือตำเอาก็ได้ผู้ใดไม่มีเครื่องปั่นก็ตำเอาสากเอาแต่ว่าข้อยสิตำเอาข้อยขี้คร้าน ล้างเครื่องปั่น สั้นดอกว่า <laughs> โอ้ย อาล่ะพี่น้อง ตักแล้วใครมีเครื่องปั่นก็ไอเครื่องปั่นก็ปั่นเอาเด้อมันจะได้ง่ายๆแต่ว่าข่อยมักง่ายๆข่อยที่ตำเอาจ้ะ น้ำก็ว่าอีกสิละ เอาน้ำเก่านี่แหละค่ะต้ม บ่ต้องตักเอาหมดก็ได้ เอาแค่แบบว่า เฮาจุบดนี่พี่น้อง มันเหลือเนี่ยในหม้อกระสร้างมันน่ะมันจะเป็นตอนตอน นางก็เจ็บปวดท้อง โขกหรือปั้นดีวะ โขกเอาดอกพี่น้องจะโขกเอา ปั้นมันเร็วโหด มันเสียละเอียดเกิน มาแบบหยาบๆขึ้นหนังหนาเจ้าของจังหน่อยนึงสินะ ตำทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดเลย แต่บ่ต้องละเอียดถึงขนาดปั้นก็ได้ดอกว่าฉันอยากแบบ แล้วแต่ความพอใจเท่าไหร่พี่น้อง มันเปื่อยพอตอนนี้ เดี๋ยวขอตามก่อน ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลากระป๋องใส่ลงไปด้วยจ้า มื้อนี้ปองน้อยใส่ซองอ่า มาสองปองปองนึงจะต่ำใส่ตรงนึงใส่เป็นโตจ้ะ ตำใส่ลงไปเลย บี้สักหน่อย พอละ เห็นปะ เสียงเสียงมันนะคะ ลงไปนี่เลยจ้ะ ก็ล้างครกเลย ขิงที่เราทุบไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะกับตะไคร้หัวหนึ่ง จริงๆเขาก็ต้มใส่แล้วล่ะแต่ว่าเขาอยากใส่อีกเพิ่มแบบ เครื่องเทศ เออเออเออ เกลือค่ะ เราทำการปรุงไว้ก่อนนะคะเกลือนิดนึง ชูรสตามต้องการ น้ำปลา น้ำปลาร้า มีทั้งแบบต้มต้มสุกกับต้มสุกด้วยจ้ะ อืม ฟอสลาหาหม้อฟรอสแล้วนะคะทุกคน จะให้นะหม้อฟดกันน้อยนึงเขาจะใส่ปลากระป๋องอันนี้แล้วก็ นี่ใบมะกรูด ต้นหอมใส่ที่หลังจ้ะ ต้นหอมต้นหอมใส่ขอนสุดท้ายด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวเปิดปลากระป๋องก่อน อันนี้ใส่ปลากระป๋องแบบเป็นตัวลงไปอีกเลยจ้า ใส่ลงไปโลด ใส่ต้นหอมขันสุดท้าย ต้นหอมสุกก็เป็นว่าสุกเลยเด้อพี่น้อง นี่เสร็จแล้วนะไม่มีอะไรมากมายจ้ะ ชิมดูน้ำมันนัวไหมไม่นัวเราก็ปรุง อืมนัวแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงอีกแล้ว รอให้หอมสุกก็เอาโลด เห็นว่าใส่เป็นตัวแล้วก็จะแบบนี้ ตำใส่ด้วยใส่เป็นตัวด้วยนะคะ เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อไปแล้วนี่จิต้มไปนี่เปิดไฟไปนี่จักสามนาทีแล้วก็จิปิดพ่อหอมสลบแล้วก็ไปได้แล้วจ้ะ รับประทานได้เลยจ้ะ โอเคนะคะทุกคนเจนี่ไปแล้วเด้อ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe และก็ทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อทุกแชร์นำจากคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า Love you all bye.